แล้วก็กำหนดรู้อยู่ หนึ่งนิดกำหนดรู้หมายถึงว่าทำสติปัฏฐานอยู่เป็นประจำนะเจริญสติการ กายเวทนาจิตธรรมอยู่เป็นประจำจะในรูปแบบใดก็ตามทำเป็นนิสัย อันนี้สำหรับผู้ที่ ถูกเทวทูตตักเตือนแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ฉลาดนะไม่ประมาทในอริยธรรมแล้วก็ตามเจริญสติปัฏฐานอยู่เป็นนิจ ที่ต่อมาท่านว่าบุคคลเหล่าใดเห็นภัยในความยึดมั่นถือมั่น อันเป็นปัจจัยให้ก่อให้เกิดชาติชรามรณะนี่ท่านขยายตรงนี้ว่าคำว่า เทวทูตนะคืออุปาทาน เพราะอะไรเพราะก่อให้เกิดชาติชรามรณะที่เป็นเทวทูตที่ว่ามาเมื่อกี้ตัวอุปาทานนั่นแหละ เป็น ตัวเทวทูต อุปาทานความยึดมั่นถือมั่นเป็นเทวทูต มาจะพาเราไป เป็นสู่ยมทูต มันมีสองคำ สามคำนะเทวทูตยมทูตแล้วธรรมทูต นะ ธรรมทูตเป็นผู้สื่อสาร เขาว่าสื่อนะ ถ้าเทวทูตนี่หมายถึงว่านำให้เราเกิดสติในทางที่ดี เกิด สิ่ง ได้พบคนเจ็บคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วเกิดสำนึกขึ้นมาแสวงหาความสงบนี่เราว่าได้พบเทวทูต แต่ถ้าเรา ประสบกับความแก่ความเจ็บความตาย หรือสมณะแล้วเนี่ยไม่เกิดสติไม่เกิดปัญญาที่จะ ขัดเกลาพัฒนาขัดเกลาตนเองเขาเรียกว่าได้พบยมทูต คือหมายความได้พบความแก่ความเจ็บความตายสมณะแล้วเนี่ยไม่เกิดสำนึก ไม่เกิดสติปัญญา ที่จะปรับปรุงตนเองหรือขัดเกลาตนเองให้ดีขึ้นเรียกว่าเราได้พบกับยมทูต แต่เรานำเอาธรรม ทั้งหลายมาปฏิบัตินะ อย่างที่กล่าวแล้วเนี่ยเรียกว่าได้พบเทวทูต แล้วคำสอนที่ทำให้เราเกิด ศีลสมาธิปัญญา วิมุตติ เรียกว่าธรรมทูต คืออริยธรรมเป็นธรรมทูตนะธรรมทูตสี่ประการ นี่เราจะเห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกประเด็นน่ะนำมาสู่ความ ไม่ทุกข์นำมาสู่ความสบายกายสบายใจ สบายกายสบายใจเพราะไม่มีอุปทานนะ ถ้าสบายกายสบายใจที่มีอุปทานนะคนที่แสวงหาความสบาย ตรงนี้อยู่ไม่สบายฉันก็ไปตรงนั้น อยู่ตรงนี้ไม่สงบฉันก็ไปตรงโน้นนะนี่เขาเรียกว่าแสวงหาความสบายกายสบายใจด้วยอุปทาน คือตัวสบายกายสบายใจแบบทางกาย แต่สบายกายสบายใจที่เป็นทางจิตใจเนี่ย คือเอาตัวอุปทานออกไปอุปทานคืออะไรอุปทานคือยึดอยาก อยากแล้วก็ยึดยึดแล้วก็อยากอันไหนที่ฉันชอบมันก็ยึดอันไหนที่ฉันไม่ชอบมันก็ ไม่ เอาด้วยอันนี้เขาเรียกอุปทานแต่ถ้าหากว่าเรา ไม่อยากไม่ยึด มันอยากก็เป็นธรรมดาแต่ว่าเราไม่ทำตามมันมันจะยึดก็เห็นมันแล้วก็คลายผ่อนคลายออกมาลักษณะนี้เขาเรียกว่า เรา เห็นเทวทูตละ คือแก้ไขเอาความอยากความยึดออกไปถ้าเรายังอยากยึดยังเข้มข้นอยู่ยมทูตก็ตามเราติดๆนะ ทีนี้เราจะทำไงให้ความอยากยึดลดลงก็ต้องมาไม่ประมาทในศีลสมาธิปัญญาและวิมุตติ เห็นภัยในความยึดมั่นถือมั่นบุคคลเหล่านั้นย่อมหลุดพ้นจากอุปทานเห็นไหม เพราะ ความพยายามกระทำให้สิ้นซึ่งชาติชรามรณะนั้น สิ้นอุปทานก็สิ้นไม่ต้องถ้าในรูปธรรมก็ไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายอีก ถ้าในแง่ของนามธรรม คือด้านปรมัตถ์ก็หมายความว่าจิตใจของเราจะไม่แปรปรวนไม่เปลี่ยนแปลงไม่ทุกข์โศก หรือว่าเศร้าหมองอีกจิตใจของเราสดชื่นเบิกบานอยู่เสมอ นี่เขาเรียกว่าเราพ้นจากยมทูตแล้ว เราได้พบกับเทวทูตได้พบกับธรรมทูต สบายกายสบายใจแบบนี้เรียกว่าสบายกายสบายใจแบบไม่มีอุปทาน เราก็จะพ้นจาก นรกพ้นจาก สิ่งความชั่วทั้งหลาย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันถูกต้องเนี่ยต้องพิสูจน์ละ พิสูจน์ว่าเราจะพ้นจากอุปทานได้อย่างไร อุปทานมันเกิดจากอะไร เพราะมีเวทนาก็ให้เกิดตัณหาเพราะตัณหาก็ให้เกิดอุปทาน อ๋อเพราะมีเวทนานี่เองเวทนาได้กล่าวบ่อยๆแล้วเวทนาทางกายก็คือความสบายไม่สบาย ความเป็น อย่างไม่ ชัดเจน เวทนาทางจิตก็ความชอบใจไม่ชอบใจความ ไม่เข้าใจ ไม่รู้ใจตัวเอง ก็จะมีเวทนาทั้งสามเนี่ย ถ้าเราไม่รู้มันก็จะเกิดความอยาก อยากอะไรเวลาสบายก็อยากจะให้มันสบายมากๆนานๆเวลาไม่สบายก็ไม่อยาก พบไม่อยากเห็นไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากเจอ ไม่อยากเอา แล้วเวลาหลงเพลิดเพลินไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ ติดในสิ่งนั้นเพลิดเพลินในสิ่งนั้นไปเรื่อยๆนี่เขาเรียกว่าเป็น ตัว อุปทานเราก็จะไปยึดในสิ่งนี้ขึ้นมาตรงนั้นก็เป็น ยมทูตละนะ ยมทูตท่านว่ามีสองลักษณะ เวลาคนจะตายเขาบอกมียมทูตคนหนึ่งแต่งชุดขาวคนหนึ่งแต่งชุดดำ แล้วมานำตัวออกไปไปพบกับจ่ายยมบาลมัน นี่แง่ของรูปธรรมแง่ของสมมุตินะ จะจริงหรือไม่จริงไม่รู้เพราะเราก็ไม่เคยตายใช่ไหมยายติ๋ม แต่ว่าที่เราเห็นยมทูตสองตนอยู่ในใจเราทุกวัน ก็คือบางครั้งเราก็ ทำ อกุศลธรรมหรือว่าคนดำบางครั้งเราคิดกุศลธรรมคนขาว คนขาวกับคนดำที่ปรากฏในใจของเรามันนำใจเราไปตลอดใช่ไหม เดี๋ยวความคิดชั่วพาไปเดี๋ยวความคิดดีพาไป เดี๋ยวความคิดถูกพาไปเดี๋ยวความคิดผิดพาไป ต้องสองตัวเนี่ยพาไปก่อนถึงจะไปเจอยมทูตตัวจริงแต่ถ้าเราจัดการยมทูตสองตัวนี้ได้ไปไง ก็สบายไม่เจอ ยมทูตตัวจริงคือหมายความว่า ความคิดไม่ดีมาแล้วก็ สลัดมันไป ความคิดดีมาแล้วก็ไม่ยึด ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ พยายามไป คือทั้งความคิดดีหรือไม่ดีเนี่ยท่านให้พิจารณาในส่วนที่ไอ้สิ่งที่เป็นอกุศลไม่ดีทั้งหลายท่านให้ละอย่างเดียว แต่ในส่วนที่ดีทั้งหลายท่านให้เจริญให้พอกพูน นะให้แต่เจริญพอกพูนไม่ได้หมายความว่ายึดต้องเลือกเอาอีกนะบางทีคนติดดีเนี่ยโอ้ฉันทำบุญมาเยอะแล้วทำไมเห็นฉันไม่ดีเลยทำฉันบริจาคมาเยอะแล้วทำไมทำกับฉันอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าติดดี ถ้าเรามีหน้าที่ทำบุญทำทานบริจาคไปแล้ว ใครจะว่าดีไม่ดีใครจะนินทาสรรเสริญก็ ไม่มีปัญหาเฉยๆสบายได้ เขาจะว่าเราเป็นคนแต่ดีทีเหนียวเราก็ไม่หวั่นไหวเพราะว่าเขา พูดไม่ถูกเราก็ไม่ได้ติดดีด้วยเพราะเราจะไปเอาความดีความชั่วจากปากคนมาตัดสินเนี่ยโอ้ยเราก็ทุกข์ตลอดชาติเลย เพราะฉะนั้นความดีความชั่วไม่อยู่ที่ปากคนแต่อยู่ที่ใจของเราปากคนเอาแน่นอนไม่ได้ เพราะว่าคนมันตัดสินแต่กันข้างนอกไง เขาไม่ได้ตัดสินจากข้างในของเรานะ ดังนั้นอันนี้เขาเรียกว่าตัว ที่เราพยายาม ทำให้สิ้นซึ่งชาติชรามรณะคือทำให้สิ้นจาก ภาวะธรรมดำธรรมขาว ธรรมดำก็เหมือนเอาผ้าดำมาบังข้างหน้าเราก็ไม่เห็นข้างหน้าธรรมขาวก็เหมือนเอาผ้าขาวมาบังข้างหน้าเราก็ไม่เห็นข้างหน้าเหมือนกัน นะธรรมไม่ดำไม่ขาวคือเอาพลาสติกใสๆเนี่ย มาบังหน้าเราเราก็เห็นข้างหน้าอยู่ใช่ไหมเอากระจกอ่ะ ความจริงกระจกแผ่นเดียวน่ะคนไหนเอาสีดำมาทาซิ ก็มองไม่เห็นใช่ไหมเอาสีขาวมาทาซิก็มองไม่เห็นเอาออกทั้งสีดำสีขาว นี่เรากรรมไม่ดำไม่ขาวเราก็เห็นทะลุข้างหน้าเหมือนกับไม่มีอะไรบัง ลักษณะอย่างนั้น เพราะนั้นกรรมมันมีสามกรรมคือกรรมดำกรรมขาวกรรมไม่ดำไม่ขาว ก็คือเอากระจกมา กระจกขาวมากระจกดำมากระจกใสมา แต่ท่านบอกว่าให้ทำให้กระจกใสนี่แหละ ตัวนี้ก็จะไม่เป็น เทวทูตสำหรับเราเทวทูตก็สองตนคือสีดำกับสีขาว ความดี ความไม่ดีนะไอ้ความไม่ดีบางทีเราก็ ไม่ใช่ชั่วนะ มันไม่ดี ใช่ไหมยายไหลเข้าใจไหม คำว่าไม่ดีกับชั่วมันเรื่องเดียวกันหรือคนละเรื่อง ไม่ดีกับไม่ถูกเนี่ยคนละเรื่องนะ คนนี้เขาทำดีแต่มันทำไม่ถูกแน่ เพราะอะไรพูดดีแต่มันไม่ถูกใจฉันน่ะ แต่ว่าเนี่ยก็ทำดีมันไม่ถูกกาลเทศะ ถ้ามาว่าโอ้ พ่อใหญ่รันเป็นคนดีมากนะใจดีหน้าตาแช่มชื่น บริจาควัดวาอารามมากมาย ถ้าหากว่าพ่อใหญ่รันเป็นคนฉลาดพ่อใหญ่รันก็จะไม่มาดีใจกับคำพูดออกมาแล้ว อันนี้ยกยอต่อหน้าเราสงสัยจะไถต่ออีกแล้วนี่เนี่ย สงสัยจะไถเงินต่อพูดอย่างนี้หลวงพ่อก็จะมีนัยยะจะเรียรายเราต่อเราแบบนี้เนี่ยไหม พูดดีนะแต่ว่ามีนัยยะแฝง อาจจะเคลมเอา ลาภสักการะจากเขาก็ได้นี่เขาเรียกว่าพูดดีแต่ไม่ถูก แต่ถ้าคนโง่ก็ชอบใช่ไหมหน้าบานเลยชมแบบเนี้ย แต่คนฉลาดเขาก็ พระองค์นี้สงสัยจะไถเราอีกเรื่องพูดแบบเนี้ย จะล้วงกระเป๋าเราอีกแล้วนะเนี่ยเห็นไหมนี่เขาเรียกพูดดีแต่ไม่ถูก เพราะนั้น คำว่า ดี กับ ถูกนี่ต่างกัน นะ คำว่าไม่ดี กับไม่ถูก คำว่าดีกับ ถูกก็ต่างกันที่ไม่ถูกก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นรายละเอียดที่เราต้องพิจารณา ถ้าหากว่าเราพิจารณาแล้วเราก็เกิดความเข้าใจสับสนนะ อันนี้ความหมายของเทวทูตสูตร นะแล้วท่านสรุปบอกว่าบุคคลเหล่านั้นถ้าเข้าใจอย่างแล้วจะเป็นผู้มีความเกษมสุขเป็นผู้บรรลุพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยเป็นผู้ล่วงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้อันสรุปมันสูตรนี้ดีมากนะเทวทูตสูตรนะ เพราะฉะนั้นแต่ละวันไม่ว่าเช้าเย็น เลือกสูตรที่มันมีความหมายอย่างนี้แหละ อันนี้สวดเรื่อยเฉยเฉยแฉะไปไม่รู้ไปถึงไหนโอ้เหนื่อยจะตายหายใจแหกๆเลย ทั้งหอบทั้งเหนื่อยมันไม่สบายไปสวดให้มันยาวทำไมสวดแล้วมันสบายสบาย คือสวดไปแล้วต้องสังเกตกายใจของตัวเองด้วยมันสบายไหมสบายก็สวดไป แต่มันไม่สบายก็สวดแล้วเหนื่อยเสียงหอบมันทุกข์แล้วล่ะ ไอ้การสวดนั่นก็ไม่ดีละเพราะมันทำให้เราไม่สบาย สวดไปแล้วมันสบายสงบได้ความหมายดีก็สวดไป อันนี้ให้พิจารณาของจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าตามความอยาก แต่ตามความเป็นจริงที่เราสัมผัสได้ เราก็สามารถที่เข้าใจได้นะฉะนั้นช่วงเช้า